กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ยังว่างอยู่นะคุณผู้ชมนะรายการเรานะ 0900899995 นี่คือติดต่อฝ่ายโฆษณานะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเชียร์ให้สุดใจกัดที่ราคาไม่แพงด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
เอามากันยังไม่จบไม่สิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานเราบอกเห็นใจคุณพ่อด็อกเตอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีภาพหลุดออกมาในโลกออนไลน์แล้วนะฮะเรื่องของภาพของคุณพ่อบุญธรรมกับน้องทาเคชิหลุดออกมา
ครับ เมื่อวานเนี่ยมันมีภาพชุดหนึ่งแล้วกัน
ฮะ
ที่ทางเราเนี่ยได้กันมา
ค่ะ
แล้วเราก็มาคุยกันแล้วเราก็ยังไม่อยากจะเอาลงในรายการ
เราไม่เอาลงเพราะว่าเรามองว่าคุณด็อกเตอร์เนี่ยท่านก็น่าเห็นใจอ่ะเพราะว่าท่านก็โดนไปหลายบาทโดนในที่นี้หมายความว่าท่านก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะคะเขาต้องเสียไปเยอะอ่ะแล้วก็ภาระก็ตกอยู่ที่ท่านคนเดียวอ่ะมันก็หนักอ่ะนะฮะแล้วไงต่อฮะ
ครับ ครับ งานนี้ก็เลยเนี่ยภาพนี้แต่ตอนนี้มีคนแชร์ภาพชุดนั้นไปแล้วนะฮะเราก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันและหลายคนก็สงสัยนะฮะงานนี้เองดราม่ายังไม่จบนะครับพ่อบุญธรรมโต้เลี้ยงต้อยครับเพราะหลายคนพูดแบบนั้นนะฮะอุ๊ย
ในโลกออนไลน์เขาพูดกันนะคะด็อกเตอร์ค่ะเราไม่ได้พูดเองนะคะในโลกออนไลน์เขาพูดกันเยอะ
ใช่ครับ เพราะว่าหลังจากที่ทาเคชิเองเนี่ยออกมาอัดคลิปโต้พ่อบุญธรรมลงใน IG แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับว่าไม่ได้อยากจะออกมาพูดตอบโต้ใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมากๆของครอบครัว
ฮะ ค่ะ
การออกมาพูดอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยถ้าขุดลึกลงไปลงไปลงไปมากกว่านี้เนี่ย
ฮะ
คนที่เจ็บที่สุดก็คือตนเพราะตนรู้ดีที่สุดว่าเรื่องจริงทั้งหมดมันคืออะไร
ฮะ ฮะ
หนังคนละม้วนกัน
เออ
สุดท้ายไม่เคยลืมบุญคุณที่พูดไปเมื่อวานนี้นะฮะ
มันพีคสุดตอนที่บอกว่าหนังคนละม้วนเนี่ยแหละเออ
ดร. ณัฐพงศ์ก็กล่าวว่ากรณีที่บอกว่าไม่อยากให้พ่อโดนขุดเนี่ย
ด็อกเตอร์ออกมาแล้วใช่ไหมเออ
ออกแล้ว จะพี่บอกว่าถ้าไม่อยากให้โดนขุดเพราะกลัวจะเป็นหนังคนละม้วนเนี่ย
เออ
ในเรื่องนี้ตนคิดว่าความจริงมันก็คือความจริง
ค่ะ
เพราะตนมีเหตุผลและหลักฐานเตรียมนะฮะไว้ชี้แจงทุกกรณีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนคิดในแง่ลบนะว่าผมเนี่ยคิดอะไรไม่ดีกับลูกบุญธรรมหรือเปล่าในเรื่องนี้
เออ เออ
ต้องขอบอกแบบนี้ว่า
ว่า
ไม่เคยมีความคิดอย่างนี้อยู่ในหัวเลยสักนิดเดียว
ค่ะ
เพราะด้วยบุคลิกของตนตนเป็นคนเรียบร้อยไม่โผงผาง
อืมอืม
ค่อนข้างเจ้าระเบียบจึงมีบางครั้งที่อาจจะทำให้ใครๆดูบางกริยาแล้วมันเข้าใจผิดกันไปได้
อืม ค่ะ
ส่วนการแสดงออกในครอบครัวด้วยการโอบกอดอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าผมไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะเพราะมักจะแสดงความรักกันความเป็นห่วงกันก็เป็นเหมือนพ่อแม่ที่โอบกอดลูกพี่น้องอะไรแบบนี้ให้ความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
ไม่เคยมีความคิดและไม่มีเจตนาที่จะเลี้ยงต้อยนะฮะหรือคิดเกินเลยเชิงชู้สาวกับลูกบุญธรรมคนนี้เลยตั้งแต่แรก
ค่ะ
ถ้าไม่เช่นนั้นคงไม่ต้องทุ่มเทดึงดันกันมาแบบจากอุ๊ยอันนี้แรงนะ
แล้วอะไร
ถ้าไม่เช่นนั้นคงไม่ต้องทุ่มเทดึงขึ้นมาจากโคลนตมมาปรับเปลี่ยนโปรไฟล์เพื่อให้เข้าดูดีในสังคมอย่างนี้และมีชื่อเสียงเป็นดาราศิลปินได้
เออ ค่ะ
และบอกแบบนี้ว่าส่วนเกรียนคีย์บอร์ด
ฮะ
ที่เข้าไปเมาส์เข้าไปว่าเข้าไปพูดโน่นนี่นั่นต่างๆไม่ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ไตร่ตรองข้อมูลสักนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่สนุกปากตามน้ำ
ค่ะค่ะ
อยากเตือนนะฮะเพราะไม่อย่างนั้น เขาก็จะฟ้องเหมือนกัน
เออ อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม
จบแล้วอันนี้จบแล้ว
คือพี่เต๋าแนะนำแล้วกันนะคะเพราะว่าเราก็เห็นใจด็อกเตอร์นะคะแก
อันนี้นั่นด็อกเตอร์นะที่เป็นพ่อบุญธรรม
คุณด็อกเตอร์แกหมดไปเยอะอ่ะ
อืม
มัน แกรับภาระหนักอ่ะ
อืม
เราต้องยอมรับนะว่าแกรับภาระหนัก
อือฮึ
อยู่คนเดียว
ครับ
แล้วคนอื่นก็เทย่ากันไปหมดแล้ว
อืม
ส่วนที่เมื่อวานทาเคชิออกมาพูดเนี่ยมันก็ทำให้สังคมได้หยุดคิด
อืม
ด็อกเตอร์อย่าไปโกรธสังคมค่ะ
ครับ
ด็อกเตอร์ต้องเข้าใจว่าเด็กออกมาบอกว่าหนังคนละม้วนปั๊บเนี่ยคือตอนแรกหลายคนมันก็เริ่มสงสัยแล้วนะคะ
อืม
พ่อบุญธรรมกับลูกบุญธรรม แล้วก็ มันมีรูปเริ่มหลุดมาในโลกออนไลน์เป็นรูปกอดกันแล้วก็ ภาพเพิ่มหลายๆภาพเนี่ยมันมองว่า มันดูแปลกๆนะฮะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยด็อกเตอร์นะคะแล้ว
มันไม่ใช่ เออ ครับ
ด็อกเตอร์ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ตั้งข้อสงสัยกันเยอะ และคนในสังคมณปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนสังคมเมื่อ 20 30 40 ปีที่แล้ว
อืม
สังคมสมัยนี้มันเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะเวอร์ไวมากๆเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในการฟ้องร้องระหว่างพ่อบุญธรรมกับลูกบุญธรรม
อืม อ่า ครับ
พี่เต๋าอยากจะให้เขาเรียกว่ายังไงอะคุยกันหลังบ้านมากกว่า
อือฮึ
นะคะคุยกันหลังบ้านมากกว่า ไม่อยากจะเขาเรียกว่ามหกรรมสาวไส้ให้กากิน
แล้วก็สาดกันไปสาดกันมา
สาดกันไปสาดกันมาคนที่เสียก็คือน้องทาเคชิแล้วก็คุณแม่แล้วก็คุณพ่อบุญธรรม
ครับ ก็คือคนในครอบครัวนั่นแหละ
คนในครอบครัวมันจะเสียกันหมดนะฮะจริงไม่จริงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เออครับ
นะฮะจริงไม่จริงยังไงก็แล้วแต่ภาพลักษณ์ของด็อกเตอร์เนี่ยตอนนี้ภาพลักษณ์มันค่อนข้างที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
มันมองเปลี่ยนไปแล้วตอนแรกอืม
มันเริ่ มมองเปลี่ยนไป
ครับ
นะคะมันเริ่มมองเปลี่ยนไปส่วนทาเคชิเนี่ยถ้าถามว่าเขาจะมาช่วยอะไรด็อกเตอร์ได้มากมากมากน้อยขนาดไหนแต่ก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาก็ไลฟ์สดขายรองเท้ามือสอง
อืม
ซึ่งก็คิดว่าคงจะขายไม่ได้ดีมากอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่เราก็เข้าใจด็อกเตอร์ว่ามันหนัก กับค่าใช้จ่ายภาระต่างๆแล้วมันเป็นชื่อใครอ่ะชื่อด็อกเตอร์หรือว่าชื่อทาเคชิหรือชื่อใคร
ที่ไปกู้เหรอ ก็เป็นคู่ด็อกเตอร์สิแม่เพราะเขาไปกู้มาเพื่อจะมาอุ้มชู
คือชื่อด็อกเตอร์ นั่นแหละเพราะว่า ด็อกเตอร์ไปกู้มาเนี่ยแหละประเด็นเนี่ยเราอ่อนตรงนี้แหละค่ะเราอ่อนตรงนี้เพราะว่ามันเราเป็นคนกู้มาไงคะ
เออ อ่า อืม
มันเป็นชื่อเราไปกู้มันเป็นหน้าเราไปกู้
อืม
แล้วพี่เต๋าถึงได้บอกว่าไม่อยากให้ไปว่าด็อกเตอร์เยอะเพราะว่าแกก็เจอสภาวะอย่างนี้มันหนักมาก
ครับ
เป็นใครแกก็หนักเป็นใครแกก็เครียด
นะ
นะคะเพราะว่าไม่รู้จะใช้ยังไงให้หมดอ่ะนะฮะ
ไม่รู้จะใช้ยังไงให้หมด เออ
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะให้แนะนำเนี่ยให้คุยกันหลังบ้าน
ครับ
ให้คุยกันหลังบ้าน
อืม
นะคะคุยกันหลังบ้านมากกว่าไม่อยากให้มาเกิดมหกรรมสาวไส้ให้กากิน
ครับ
เพราะว่าคำว่าด็อกเตอร์เนี่ย มันก็ยังต้องเขาเรียกว่ามีหน้ามีตาในสังคม
ถูกต้องครับ
นะคะถ้าเกิดมาเกิดเหตุการณ์อย่างที่น้องทาเคชิพูดบอกว่าหนังคนละม้วนเนี่ยคนมันก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันจะเอ้ยมันอะไรยังไงเอ้ยกูก็สงสัยมานานแล้ว
เออ
ภาพมันก็หลุดออกมาต่อให้ด็อกเตอร์อาจจะอ้างว่ากอดแต่ไม่ได้คิดอะไรแต่ภาพบางภาพเนี่ยเราเห็นเนี่ยหลายคนมันตั้งข้อสงสัยกันหมด
อืม
มันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุยกันหลังบ้านดีกว่าอย่าออกมาคุยหน้าบ้านแล้วก็พยายามที่จะตั้งสติแล้วก็ค่อยๆคุยกับลูกนะคะค่อยๆคุยกับลูก
อืม ครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆติดต่อไปให้ได้แล้วค่อยๆพูดคุยกัน จบดีไม่ดียังไงก็อย่ามาคุยหน้าบ้านมันไม่โอเค
อืม อืม
นะคะมันเพราะว่าคนเนี่ย คนมันชอบเสพข่าวลักษณะอย่างนี้
อืม
คนมันชอบลักษณะอย่างนี้บางอันบางคอมเมนต์บอกอุ้ยเหมือน Club Friday เลย
เออเออเออ
นู่นนี่นั่น คนมันชอบเสพข่าวอย่างนี้ด็อกเตอร์ต้องเข้าใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการที่จะไปให้สัมภาษณ์
ครับ อืม
เราบางทีก็ต้องคุยกันหลังบ้านจะน่าจะดีกว่านะครับพี่เต๋าก็เนี่ยแนะนำได้ก็อยากจะแนะนำนะคะ
มันจะได้จบแบบว่าไม่ต้องโด่งดังถูกป่ะแม่มันจะจบแบ
มัน เวลามันเวลามันโดนสาวขึ้นมาเนี่ยภาพลักษณ์เรามันเสีย
บเคลียร์ใจ เออ
แค่เด็กบอกว่าหนังคนละม้วน
อืม
เด็กคนมันก็ฮือละ
จริงบอกเฮ้ยอะไรกันแน่
อะไรอย่างกันแน่วะ
เฮ้ยอะไรกันแน่อ่ะเออ
ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะคะเพราะว่าด็อกเตอร์ก็มีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่แล้วต้องระวัง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุยกันหลังบ้านดีที่สุดค่ะ
ครับผมนะฮะก็ต้องรอดูกันเพราะว่าออกมาโต้กันสองยกแล้วอ่ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจ เป็นยังไงหรือไม่เป็นยังไงตามข่าวลือเราก็เข้าใจเพราะว่าแกรับภาระหนัก
ครับ
แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันพังพินาศ
4 ล้านเลยเนาะ
สภาวะโรคระบาดด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ
กู้มา 4 ล้านโอ้โห4 ล้านต้องขายบ้านอีก
ค่อยๆคิดแล้วค่อยๆคุยกัน
อืม
จะดีกว่าแล้วก็อย่าไปให้สัมภาษณ์สื่อเยอะ
ครับ
ให้สัมภาษณ์สื่อเยอะเนี่ยคนมันก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเราห้ามปากคนไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ครับ
แต่เราห้ามตัวเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการให้สัมภาษณ์หรืออาจจะไม่ต้องให้สัมภาษณ์ ไปนัดเจอกินข้าวกันแล้วพูดคุยกันดีกว่า
อืม
จะช่วยพ่อได้ไหมนู่นนี่นั่นนะนู่นอะไรยังไง
อืม
พูดคุยอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
อย่าไปพูดหน้าบ้านเลยครับพูดหน้าบ้านเหมือนเกินเหมือนเป็นการสาวไส้ให้กากินเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยหลังบ้านแล้วก็คุยกันดีๆดีกว่านะคะเป็นกำลังใจให้ด็อกเตอร์ด้วยนะคะ
โอเคนะครับเอาละฮะเราไปดูที่ทำแฟนๆคู่พระนางเนี่ยฮะของละครเนี่ยรู้สึกไม่พอใจ
ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ
คุณไก่วรายุทธหรือผู้กำกับชื่อดัง
ฮะ
ออกมาฟาดช่อง3ว่าหัวโบราณตัดฉากเลิฟซีนกับละครพราวมุกนะฮะ
อืม ฮะ
ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยก็เครียดเลยสำหรับนักแสดงคู่พระนางคู่นี้กับพลณวัฒน์กับบัวนรินทิพย์ครับ
ฮะ
ที่ติดตามละครเรื่องพราวมุกครับ
ฮะ
แห่กันทำยกใหญ่ว่าทำไมช่อง3ถึงหั่นช็อตเด็ดเลิฟซีนเอาออกไป
ฮะ ฮะ
งานนี้ทำเอาผู้จัดการนะขออภัยครับผู้จัดอย่างไก่วรายุทธเนี่ยนะฮะออกมาเลยจากค่ายเลิฟดราม่าออกมาโพสต์ขอโทษแฟนละครผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมซัดช่อง3ว่าทำงานหัวโบราณเกินไป
ฮะ ค่ะ เออ
โพสต์แบบนี้นะฮะบอกนี่เลยฮะขอโทษแฟนๆละคร พราวมุกครับที่ช่องตัดฉากนี้ไป
ฮะ
เพราะว่าช่องนั้นพับเพียบเซ็นเตอร์
อ๋อ
เซ็นเซอร์นะฮะพับเพียบเซ็นเซอร์
เซนเตอร์ เซนเตอร์เซนเตอร์กูงง
พับเพียบเซ็นเซอร์
ค่ะ
เขาเนี่ยหัวโบราณนะหัวโบราณมาก
ค่ะ
ทำงานทำการก็คือแบบว่าไม่ทันเหมือนไม่ทันยุคปัจจุบันนี้นั่นแหละนะฮะ
ค่ะค่ะ
ทางผู้จัดต้องขอโทษด้วยครับดูช่อง3ต้องทำใจครับ
ค่ะ
ด้านของเพชรกรุณพลเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่เขาจะกล้าเหมือนช่องอื่นเขาสักทีก็ไม่รู้นะครับพี่ไก่
ฮะ ฮะ
ขณะที่แฟนละครต่างบ่นโอ้โหรอฉากนี้เนี่ยฉากเนี้ยแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันเป็นแค่นี้วุบหายไปเลย
ฮะ อ๋อเหรอพี่
แล้วเนี่ยมันเป็น
อ๋อเหรอเป็นฉากเลิฟซีนใช่ไหม
ฉากเป็น love scene คือแบบอยู่ในอ่างน้ำแล้วก็
คือช่องสามช่องสามผู้จัดเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้
mouth to mouth กัน
น่ากลัวน่าเกลียด
อ่า
แต่ว่าฝ่ายกองเซ็นเซอร์เนี่ยจะมักจะมีปัญหา
อ่า
ก็คือหมายความว่ากลัวเยาวชนจะอย่างงู้นกลัวเยาวชนจะอย่างนี้กลัวจะโดนทัวร์ลงไง
อืม เป็นช่องคุณภาพ
มันไม่ใช่มันมองคนละมุม
อืม
มันมองคนละมุมกัน มุมผู้ผลิตเนี่ยเขาก็อยากจะให้เห็นว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงมันปูมายังไงมันมีความวาบหวิวแต่มันก็อยู่ในมันอยู่ในตามที่แบบว่าสามารถที่จะออกอากาศได้
อืม อืม
เพราะการเป็นผู้จัดของคุณแม่เนี่ยอยู่มานานแล้วเพราะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าประมาณเนี้ยได้
ครับ อืม
เพราะว่าช่องอย่างช่องวันอย่างเงี้ยหรือว่าบางช่องอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งกว่านี้อีกเขาก็ยังได้แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องดูตัวบุคคลที่ไปเซ็นเซอร์ด้วยว่าเขาก็คงจะเข้าที่ประชุมแล้วแหละว่าเอ้ยฉากนี้มันค่อนข้างที่จะล่อแหลมไหม
อืม อืม
เพราะว่าช่อง3เนี่ยพี่เต๋าเคยพูดไว้นานแล้วนะคะว่าเขาเป็นช่องเรียบร้อย
ครับ
เขาเป็นช่องเรียบร้อยเขาจะไม่ใช่ช่องหวือหวา
อืม
นะคะเขาไม่ใช่ช่องหวือหวาเขาเป็นช่องเรียบร้อย เหมือนช่อง7อย่างเงี้ยช่อง7เนี่ยเขาจะได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาก็จะเป็นช่องเรียบร้อยเหมือนกันเพราะว่าคนดูช่อง7ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นชาวบ้านดู
อืม ครับ
นะฮะและละครช่อง7ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นละครอีกแนวหนึ่งอะนะฮะ
อืม
มันจะไม่เหมือนละครช่อง3มันคนละแนวกันเห็นใจนะคะเห็นใจทั้งคนเซ็นเซอร์เห็นใจทั้งผู้จัดละครด้วย
อย่างพี่ไก่นะฮะ
เพราะว่าผู้จัดต้องการถ่ายทอดผลงานแล้วเขาก็มองแล้วว่าด้วยประสบการณ์เขาฉากอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะออกอากาศได้ถ้ามันไปเปรียบเทียบกับช่องอื่น
อืม อ่า ครับ
แต่ว่ากองเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็กลัวทัวร์จะลงกลัวคนจะด่ากลัวคนจะว่าเพราะเวลาทัวร์ลงทัวร์ด่าเนี่ย
อืม อืม ครับ
ฝ่ายเซ็นเซอร์เนี่ยเขาก็ต้องเข้าที่ประชุมอีกนะคะว่าใครปล่อยภาพนี้ออกไปใครปล่อยหลุดออกไป
อืม
เขาก็ขี้เกียจรำคาญไงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปเลยถ้าดีกว่า
ก็ต้องมาแก้มาอะไรกันอีก เออ แต่คนก็มันมี
นั่นแหละค่ะ
teaser ไปแล้วคนก็รอไงแม่
ค่ะ
ว่าอยากเห็นฉากนี้พอไป
ค่ะ
on air ใน timing จริงๆมันไม่มี
มันไม่ม
มันก็เลยีโดนทัวร์ลงไปพี่ไก่ก็ต้องออกมาขอโทษเพราะ
นะคะ
ผมว่าพี่ไก่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละ
ว่า
มันออกไม่ได้แต่ว่า teaser มันปล่อยไปแล้วเหมือนก็แบบอยากจะให้คนสนใจหรือเปล่าแต่มัน
พี่ว่านะบางทีเนี่ย
ไม่เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าเซนเซอร์ตัดออกถูกไหมเขาต้องรู้สิเขาเป็นผู้จัดถูกไหมแม่
ไม่ค่ะเขาส่งเทปไปแล้วปั๊บเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกองเซ็นเซอร์เขาจะไม่บอกผู้จัดค่ะ
หรอ ไม่รู้เลยว่าอะไรหายไปเอ้าเหรอ
ไม่รู้ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็เซอร์ไพรส์คนจัดนะ
ยกเว้นแต่ว่าเขาตีเทปกลับมาให้พี่ไก่เซ็นเซอร์เองค่ะ
อ๋อ
ช่องเป็นช่องพี่ไก่ทำละครป้อนช่องเสร็จปั๊บเนี่ยหน้าที่ก็คือลิขสิทธิ์เป็นของช่องแล้ว
อ๋อคือจบแล้วก็ส่งไปเลย
ใช่แล้วก็ช่องจะไปดูเองว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม
เออ อ๋อไม่น่าล่ะพี่ไก่มันถึงได้มีการปล่อย
แต่นั่นแหละค่ะ
teaser โดยที่แบบถ้าตามหลักถ้าพี่ไก่รู้จริงเขาจะไม่ปล่อยมาแน่นอนเพราะถ้าปล่อยมาทำไมปล่อยมาแล้วเนี่ยจริงๆมันไม่มีเขาก็โดนด่าถูกปะล่ะเออ
ฮะ เออ คือช่องเนี่ยเวลาเขาจะเซ็นเซอร์อะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่านั่งอยู่คนเดียวนะฮะ
อ๋อ
เขานั่งกันหลายคนเขาอาจจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมมันแล้วก็ได้ว่าเอายังไงดีกับเรื่องนี้
ครับ อืม อืม
มันจะหวือหวาเกินไปไหมเพราะว่าช่อง3ที่เต๋าเคยพูดมานานแล้วว่าเขาเป็นช่องเรียบร้อย
อืม
เป็นช่องที่เรียบร้อยอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดประเพณีหรือมันผิดอะไรที่มันหวือหวาจนเกินไป ช่อง3เขาจะไม่เสี่ยง
ก็ตัดออก
ไม่เสี่ยงดีกว่ากับการโดนทัวร์ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องตัดออกพอตัดออกเสร็จปั๊บเนี่ยผู้จัดก็มีความรู้สึกว่าเขาถ่ายทอดผลงานมาอย่างเต็มที่เต็ม 100% ทำไมมาตัดเขาเหลือ
ครับ อืม อืมอืม
20%
ครับ
เขาก็เสียใจไงเขาก็โวยวายไง
อืม
เขาก็อยากให้คนดูเนี่ยได้ดูในจินตนาการของผู้จัดซึ่งผู้จัดพวกนี้เขาก็ไม่ได้ว่าจะหวือหวาอะไรมากมายหรอก
อ่า อืม
มันก็เป็นตามเนื้อบทละคร
มันก็ไปตามอารมณ์ซีนไป
มันเป็นตามเนื้องานอารมณ์ซีนไปนะคะแต่ว่าฝ่ายเซ็นเซอร์ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะว่า
เออ ครับ ใช่
ถ้าเขาไม่ตัดไปปั๊บเนี่ยเวลามันโดนทัวร์ลงเนี่ยเขาก็ต้องถูกเรียกประชุมเรียกสอบอีกนะฮะว่าทำไมปล่อยออกอากาศไปได้ยังไงฉากประเภทนี้
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเรามันแบ่งเป็นสองฝ่ายด้วยฝ่ายที่อยากจะดูฉากประเภทนี้เยอะๆกับฝ่ายที่แบบไม่ชอบเลย
รับไม่ได้
รับไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ยมัน
เออ ก็มีอยู่
ก็มีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ
ครับ พี่ไก่ก็คงจะเสียดายแหละเพราะว่ามันเป็นฉากขายไงคนจริงมันเป็นฉากขายจริงๆแล้วคนก็รอดูไง
มันเป็นฉากขาย แต่ว่าบางช่องเนี่ยอย่างเราพูดตรงๆนะอย่างละครช่องวันอย่างเงี้ย
เออ ครับ
มันก็จะมีฉากลักษณะอย่างเงี้ยบ่อย
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับช่องเขาเพราะว่าพอดูเสร็จปั๊บละครช่องเขาเรตติ้งสูงไง
อืม ครับ
มันไม่ได้ว่าเขาจะมีอะไรกันทุกฉากนะครับหมายความว่า มันทำให้เราจินตนาการไปเอง
อืม
แล้วก็ละครเขาก็ดึงนักแสดงที่มาเล่นแล้วแบบสมน้ำสมเนื้อ
มีคุณภาพเออ
แล้วมันทำให้เรตติ้งเขาขึ้น
ครับ
เรตติ้งเขาตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นละครเย็นหรือละครกลางคืนเนี่ย มันชนะช่อง3มาหลายเรื่องแล้วไง
ของช่องวันนะ
ใช่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เนี่ยแหละค่ะดิฉันก็บอกได้แค่นี้แหละค่ะเพราะว่าดิฉันก็พูดอะไรมากไม่ได้ค่ะนะคะ
อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันคุณแม่
ดิฉัน เพราะว่าดิฉันเคยเจอกรณ
อ้าวต่อเอามีต่ออ่ะ
ีหนึ่งดิฉันทำรายการให้กับช่องช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่องทหารแล้วก็เข้าใจนะคะว่าช่องทหารก็เรียบร้อยมากกว่าช่อง3ช่อง7อีก
อ่าฮะ เออ
นะคะช่อง5นะคะเขาช่อง5เขาจะเรียบร้อยแล้วก็พี่ๆกองเซ็นเซอร์เขาก็จะน่ารัก
ครับ อ่า
คือ สัมภาษณ์2คนแต่งตัวเหมือนกัน
อืม เป๊ะ
แจ็คกะลีนกับอ้ำพัชราภา
ครับอ่ะพี่แจ๊คอ่ะพี่แจ๊ค
เว้าหน้าอกเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าทางกองบอกว่า ตีเทปกลับมาบอกว่าเต๋าเต๋าเอาเซ็นเซอร์หน่อยอ๋อเซ็นเซอร์อ้ำเหรอคะเปล่าเซ็นเซอร์แจ็คกาลีน
อือฮะ เออ อ้าวไปเซ็นเซอร์นักข่าว
แต่งตัวเหมือนกัน
เออโชว์เนินเหมือนกัน
เนินหน้าอกเหมือนกัน
สวยเลย
สวยเหมือนกัน
ก็สวยนะคือสวยใช่ไหม
นั่นแหละแล้วเสร็จทีนี้เขาบอกให้เซ็นเซอร์แจ็คกาลีนแล้วก็อ้าวแล้วอ้ำนะครับอ๋อไม่ต้องเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์แต่แจ็ค
เออ โอเค
ก็ถึงได้บอกว่าดุลพินิจแต่ละช่องไม่เหมือนกัน
เก่ง แม่แจ็คไม่ไหว
ดุลพินิจแต่ละช่องไม่เหมือนกัน
แกงแม่แจ็คไม่ไหวนะฮะ
โอ้ยแกงหาเลยวันนั้นคุยในรายการเลยมันบอกว่าจริง
อ๋อ จริง
ฉันก็เลยรำคาญไม่ได้แค่เซ็นเซอร์หน้าอกเซ็นเซอร์หน้าไอ้แจ็คเลย
เออ
<laughs> รำคาญ
<laughs> ปิดให้หมด
ปิดให้หมด
จบจบไป
ถูกต้องค่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมาอัปเดตข่าวกันต่อครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ